จะอยู่ตลอดกาลนาน หญ้าทุกต้นที่ว่าจะอยู่ตลอดกาลนาน จะไม่ถูกไฟเผา คนก็เหมือนกันที่ว่าจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ฉันจะได้กันจะจับจองอยู่กับเมียจะเก้าสิบอยู่กับผัวจะเก้าสิบ อยู่กับลูกจะเก้าสิบอยู่กับหลานจะเก้าสิบ เก้าอะไร ก้าวไปสู่ความเสื่อมสลายนั่นเอง มนุษย์หวังว่าจะอยู่นานๆสร้างบ้านให้มั่นคงสร้างครอบครัวให้มั่นคง มั่นคงที่สุดคือความเสื่อมสลาย มั่นกันไว้ คงมั่นมั่นคงสาบานสัญญาไว้ ว่าจะอยู่จะรักตลอดกาลนาน ในสุดก็กลับไปสู่ความไม่มีอะไร คนหลงเสียงร้องไห้ตลอดเวลา เพราะสาบานว่าจะอยู่กับกันตลอดกาล พอจากกันก็ลงร้องห่มร้องไห้ เหมือนฝนเขาร้องไห้ตกลงมาสู่ปฐพีดล แล้วเขาก็จากโลกนี้ไปโดยไม่อาลัยอาวรณ์ หน้าที่ของฝนจะตกลงสู่ แผ่นดินต้นไม้ทุกต้นเจ้าจะเก็บไว้ได้มากแล้วแต่เจ้า พระพุทธเจ้าจะเกิดมาก็ตามสั่งสอนในโลก คนเก็บของธรรมะพระองค์ไว้ได้ผู้นั้นก็จะได้เป็นอมตะ คนไม่เก็บคำสอนพระพุทธเจ้าก็เหมือนต้นไม้ที่ไม่เก็บน้ำไว้ พอถึงหน้าแล้งก็จะพึงล้มหายตายไป โดยธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ประโยชน์แก่เขาเลย เขาไม่ดูดซับเอาไว้ในตน หน้าแล้ง เขาก็ไม่มีชีวิตรอดเพราะเขาจะต้องตายเหมือนต้นนี้ เพราะต้นนี้เขาไม่สมบูรณ์ ใจเขาเหมือนกับแบตเตอรี่รั่ว ฟังธรรมศาสดาและจำไม่ได้พิจารณาไม่เห็นจึงไม่มีแก่นของชีวิต จึงมาตายแล้วก็ถูกไฟเผา เป็นปัทภี เสียชาติเกิด เกิดมาไม่เจอพุทธศาสนา ไม่เจอคำสอนศาสดาเห็นธรรมอยู่แต่ธรรมเหล่านี้ ก็ไม่สามารถที่ทำให้เขาเห็นได้ เพราะเขาไม่สามารถดูดซึมซับเอาธรรมพุทธเจ้าเขาจึงเป็นแบตเตอรี่ที่เสื่อมแล้ว แต่ถ้าเห็นความเสื่อมไปสิ้นไปขยะวยะขยะวยะขยะวยะ ขยะสิ้นแล้ว ขยะข้างทางสิ้นแล้ววยะวัยเสื่อมแล้ววยะ เสื่อมแล้ว วัยเสื่อมไปเช่นนี้หนอ ขยะสิ้นไปเช่นนี้หนอ สายน้ำเสื่อมไปสายลมเสื่อมไปแสงแดดเสื่อมไป เช่นนี้หนอ ไม่มีอะไรเลย ทางสายนี้ท่านจงเดินไปเถิด จะไปถึงทางแห่งความอริยโกเอกายโนยังมัคโค ทางสายเอกเกยโนมัค สัมมาทิฏฐิ เห็นสิ่งใดสิ่งมีความเกิด สิ่งนั้นต้องดับเป็นธรรมดา สิ่งใดที่เกิดแล้ว เกิดรักเกิดชังเกิดเกลียดเกิดโกรธเกิดยึดเกิดถือเกิดหวงเกิดห่วงเกิดอะไรเกิดอาวรณ์เกิดเห็นเกิดรู้เกิดดูเกิดมองเกิดฟัง เกิดคิดเกิดนึกเกิดปรุงเกิดแต่ง เกิดจับเกิดจองเกิดโลภเกิดโกรธเกิดหลงสิ่งที่เกิดแล้วต้องดับ เกิดยึดที่ไหนที่นั่นจะเสื่อมสลายไป เกิดถือดีถือมีถือเป็นถือเห็นถือรู้ถือดูถือมองถืออยาก ถือหิวถือกระหายถือดีถือเลวถือชั่วถือฉลาดถือโง่ สิ่งใดก็คือ สิ่งหนึ่งก็คือ ดับเป็นธรรมดาแม้แต่ก้อนหิน กาลเวลาก็ทำให้เขาผุกร่อน